ก่อนที่น้องของเธอจะออกไปทำธุระข้างนอกก็ได้หันมาบอกเธอและเพื่อนสนิทของเขาว่าจะรีบกลับเข้ามาบ้านก่อนบ่ายสามโมงแล้วได้บอกให้พี่ของเธอช่วยดูแลเพื่อนของเธอหน่อยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้น้องของเธอได้พาเพื่อนสนิทในที่ทำงานมาเที่ยวที่บ้านในวันหยุดแต่เพื่อนสนิทของน้องเธอคนนี้จะมีนิสัยคล้ายๆผู้หญิงหรือสาวประเภทสองแล้วในระหว่างที่เพื่อนและเธอกำลังนั่งพักเหนื่อยหลังจากที่พากันเดินทางมาตั้งไกล เธอก็ได้เดินออกมาจากห้องพอเธอเห็นน้องของเธอและเพื่อนของเขาเดินทางมาถึงแล้วเธอก็ได้เข้าไปทักทายพร้อมกับบอกน้องของเธอว่าจะออกไปทำธุระข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งแล้วมีใครจะเอาอะไรไหมจะได้ซื้อเข้ามาฝากหลังจากที่เธอออกไปทำธุระข้างนอกน้องของเธอก็ได้เข้าไปในครัวเพื่อที่จะหาอะไรมานั่งทานกับเพื่อนของเขาหลังจากนั้นน้องของเธอก็ได้ขอตัวเข้าไปอาบน้ำก่อนแล้วได้บอกให้เพื่อนของเขานั่งรอและให้ทำตัวตามสบาย ถัดมาเพื่อนของน้องเธอก็ได้มาอ่านหนังสืออยู่บนโซฟาพอไม่นานเธอก็ได้กลับมาจากข้างนอกพอเพื่อนของน้องเห็นว่าเธอกลับเข้ามาเขาก็ได้ลุกขึ้นนั่งเพราะกลัวว่าเธอจะตำหนิเอาแต่เธอนั้นก็ได้ให้เพื่อนของน้องเธอทำตัวตามสบายได้เลยไม่ต้องเกรงใจแล้วเธอนั้นก็ได้เดินไปหยิบน้ำอัดลมในตู้เย็นแล้วกลับมานั่งดื่มข้างๆเพื่อนของน้องเธอแล้วเธอนั้นก็ได้แบ่งให้เพื่อนของน้องเธอได้ลองชิมดู ถัดมาหลังจากที่น้องของเธออาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเขาก็ได้เดินเข้ามาก็พบว่าเพื่อนของเขานั้นนั่งหน้าซีดอยู่แบบนั้นก่อนที่น้องของเธอจะหันมาถามเธอว่าเพื่อนของเขาเป็นอะไรทำไมดูเหมือนคนไม่สบายส่วนเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรพร้อมกับนั่งดื่มน้ำอัดลมแล้วก็อมยิ้มอยู่แบบนั้นเช้าวันถัดมาน้องของเธอก็ได้ออกไปทำธุระข้างนอกแต่เช้าแล้วว่าจะกลับเข้ามาตอนบ่ายแต่ก่อนที่จะออกไปน้องของเธอก็ได้บอกให้เธอช่วยดูแลเพื่อนของเธอแทนเธอหน่อยเพราะเห็นว่าเขานั้นเหมือนจะไม่สบายตั้งแต่เมื่อวานแล้วน้องของเธอก็ได้ออกจากบ้านไป